စသည်ကတခုအားလုံးမိမိငါပါเนาะဒီနေ့တော့ကမ်ဆာမဲကုံးမော်မားအတက်လေးကိုပထူထူလည်လာကြမယ်เนาะတัวတော့လျှော်လွှဲလေးပဲမော်မားဒီအဆက်ပိတ်လိုက်ယူပဲဘီးနဒရနဲ့ပေါင်းလာတဲ့တန်ဝန်စုလာမယ်ဆိုလာဘီးင်ပဆက်လေးပိတ်လိုက်ရပါဘောเนาะအဲ့တော့ဒါမှမဟုတ်တစ်ချက်တတိထားရမှာဒီတူဒီ high class ဂျီးတွေနဲ့တွေ့လာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ pricing တော့တန်လေးနဲ့ထပ်ပေးရမယ်ကြံနေ mid class to low class နဲ့ဆိုရင်တော့ มีเดดเอาเม็แต่เม่ทวีเดียวน้อแล้วมีเดดเอาเนทวต High class เนี่ยส่วนใหญ่ Rising ตรงทั้งตัวลาว High class เทมาบารีบาราเลย High class D คืออรขอเป n น h ออสอสอก็ตรงลงาเฉียนว่าตรงมาอรอไหมขอเอ่ออ แป้ง for ဒီသက္ကလုံတွေကိုတွိတ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ rice dong အတန်လေးနဲ့ထပ်ပြရမယ်เนาะ channel သက္ကလုံတွေဆိုရင်တော့ middle dong အတန်ထွင်ရပါပြီโอเคအဲ့တော့ဆက်ပြီးတော့ချိန်လိုက်တော့မြတ်မတ်တုံးတစ်လုံးက lo u lo u စာလือလေစလိုက်မောင်မတ်တက်လိုက်တော့ပြတ်စက်ပေးလိုက်မယ် lo u m မမလืมလืมစာရမေးတီပေါ့เนาะအဲကိုကတခုခုမေ့လာတယ်ဆိုရင်အော်ခေါ်တော့နားချမ်းလင်းมาแล้วအားင๋า ไม่ลาเเออชังลึงชังลึงไปปลาบม่เดยรู้เอ่อแตาม่้เลยแหละตรงนี้ยาเนี่ยนอว่าถออามอเดี๋ยวมาส่ยัอใครคลาสเทกับพีเพียนี่เลยถออามอสเดียจารไรสันตรงแต่ม่อเมออามอถามสิ่เมดีอ่รวมรวมตรงเลยอุมาเนี่ยสิยทำได้นะไม่รูนะ้ยาเลยเนาะมีทำอะไรคะปารี มีชนะชิเลมี então, Trail Gina คับทันอะไรรูปารูดามิเรเลยตรงวียาเนธทำได้ทุกคนทำได้นะอารมณ์มีดูยาเนาะทรอยู่ดีตรงวียาเน้วตออารมอตออารมอเสียยิ่งตออาตาสุลธรรมไหมมองมาเสียยิ่งภาษาเป็นไรไหมตออารมอตามเสียยิ่งไล่ตีเจ้าก็อย่ามาสนใจอะมาที้งนั้นไม่ต้องตามานะเออคนไม่ต้องตำคนไม่ต้องตันมาไล่ลาเสียมรูผู้ไม่ต้อง ไม่ต้องใส,นะส่มาหลูบูบอเนาะเราเสียมาหลูบูตนะ้องใส่เนาะเราโกนเรายากไหมไม่ต้องใส่เนาะเราเสียมันหลูบอเนาะเออไม่ต้องปลอฟกฟอกเอ๊นะววานาวกับกวูเราเสียมันห มันหลงอไม่ต้องตามมาใชไล่แลเซียมลงูไล่มันลานเอน่มเเนาะแต่ตัวนี้ยพี่ตัวเองงออมงามงาจะระลาป่าตอวสวยในรถดูดูไปงอมอมง,งามสมิลาปา่าตอน้าขออมอหามอขอเขียนเลยดีให้กลสีเดียมาบาร์รไรเนตงตัลนในั้ไหมขออมอมหามขออมอหามสวยสิงโ candy h ar moh candy anag ko than la le pisi bono anag ka pisi lai lai ya be ah now h om h om nga ja do muay do h om moh muay do tu ka ja do adjective le phit twa bi so le ta ja mlo ba ga muay da le muay le pisi ga a shi ga la le eh di adjective ka ja do ma tu no adjective le o tong me so yin no noun plus adjective a ni ne la le o ma ดอกมะลิหอมมากเออสะแบรนก้ามวยเดหนาวไงเย็นหลังมามวยเดยสุวยหาเยน็งนงานเนาะดอกมะลิหอมมากอะไรมาบุญกันเนี่ยทุเรียงหอมมา,ดาดกมดูยังดีไงยังมวยเดทำอยู่ตองบารเน้ น้าวย่อืออโมใส่ยืมงอเออนอนเงินเขียวเงินใส่นาะประสดนชีดายืมยืมการจะรอชีดาผมเนาะชันยาเงื้อันยายืมเงินแต่ไม่รู้ยังได้ยังไงเอองาประสดนนานอชีชิเนต่ไหมเป็นาอาชีพอะไมันตีผู้อ่าขอย,ยืมหน่อยนั่นในเราชีปะองถ้ารู้เนาะน้ากูบอวโมใส่บวมบอวโมบวมใส่น้อายาวเย็นอ่ะแล้วกูไอ้กูยาวเย็น เนี่ยข้านกใส่ไปนี่ก็น้ากลาเทเอลุยอาเอน้าก็บอดี้พาร์สทีลาเทโนอะกว่าเป็นอะไรยาวนานเลยหวงขาชราวยาวเนี่ยบวงมือบวงมือไล่ตียาวเด็ดทำยูเนาะต่อนั่นคก็ต่อรอยอีอ马เตรียมต่อรอยลกก็พีด้วยเลยีนั่นคสอสโลปอาสเมต่อรอยอีอตรียมสิ่งเยนเ้น่าอ่าเตรียมเสร็จแล้วเนาะเยนเซนูปบีบีลาขอ มองสิ่งนี้จารมาปัตรามาพบสระสระโอุลิชีข้าโอมอโขมสระปงนเสนเนะพนโอมอขมสียนะคาดีขมคาดีรสชาติคมมากกินไม่ได้แตะยาดาเลย้าลยดาซาลูเมียนคือว่าจะระโอมอโอมอได้ดูดเวยจาเรามาสระโอุลิชีเนโอมอโอมเสียงงดีตัวกลบลมยูริเนเตมาตรงเลสโรยาอม อ่างมซีรูปภาษาอะไรวะนี่มาတော့တွေ့ရတဲ့ပေါ့เนาะဒီကဟိုငုံစီちょมอ زین ちょมอလဲတူတူပဲဆရာ့အုပ်ရှိရဲ့ちょมอちょมချီကျူးတီเอ่อちょมว่าချီကျူးတာကแม่ちょมว่าพี่สาวเกม่าอเมริกาอမေကအရင်တော်ရယ်ချီကျူးတယ်ပေါ့งာဒီมาတရားလေးတစ်ချက်ပြင်မှာပါမယ်ตอเอมอตอเอมอเติมน่าจะတော့พี่ดีတို့พี่ดีတို့ เอออารมณนี้เนาะเติมดอกเียวบาดเด้โอ้ย no? oh, oh, sorry turkey, like ี yani like friend. Friend. ่ยวอีมมยันไม่โทเยิ้มสวยเพียงดีเยี้ยมอะไรมาเพียงนาเลยรู้จำอยู่ลยไม่รู้ย่านะคือกวะขออาโมหาไม่โทห้ามสวยเนาะจำเนตีไม่ต้องมาห้ามนะหลานมาตาแสมลูเออแม่ห้ามฉันไม่ไปป่าแไม่เงา ปาตอบุจาไทยทำมนเนาะพีนโนอัมนานไม่ถูน,ำน้ำจออิมอจเจนไม่ถูกเจ,ม,ม,จนม,กมน้ำเจืมสส่เนาะสอชีเพลือรับว่าผออมอผอมใส่เนาะเป่งดอปอโรอะปราชออุมอชุม ประชมเอเซียเบเอปทุกกองคาร์นี้มีประชุมนะอารมณ์แน่ในนซีเวชีเนาะจำเลยตรงนี้อย่างไหมรอมอรองมาเอ,อร่ม่เนะทีปออมอบอมไม,ม้ถูป้อมยออามอยามปอยยามส่นเนาะสัจุระดิเกกเทอ่าปุน,นอ,อ่จ้านี้มาชีสัจุระิเกอแบบแบบเช่ คนดูไปเ่อนในามวยเสจัตวุระิกเกิดภูเบป้อมยามเพ่อนใครจะเอาไว้เนตัวยามเกิดูการุ่นได้เพ่อนรำชีก่เนาะโอเคอาศัเนาะที่นี่เราจะลป่าเพอที่อสไซลิงาคู่กบเศรษะองาคู่ไม่ใช่คนในคู่อเนาะโอเคอาศัยเนาะที่นี่เราจะลาอป่าเพไปไปค่ะเจกันใหม่